สวัสดีเด้อจ้าเอ้ย Tutaphafan ค่ะ เบิ่งเอ้ยนภาเอ็ดเตอคลิปนี่ นี่บ่ค่ะ เบิ่งตั้งมุมกล้องกันแม่ค่ะ นี่ค่ะเบิ่งพี่เดชน่ะสะโอนพี่เดชคลิปนี้เอ้ยนะเอ้ยสิผาอันนี้ค่ะ คลิปนี้ก็แบบสไตล์เอ้ย Tutaphafan เนาะจ้ะเนาะ คลิป นั่งตากแดดเด้อจ้านั่งตากแดดเด้อจ้าเบิ่งอ้าเบิ่งมันหนาวจน เว้าจนลิ้นนั่น ลิ้นก็ฮอดน่ะบ่เป็นพันกันเนาะลิ้นพันกันเนาะจ้ะเนาะขอโทษหลายๆ อ่ะค่อยๆไปค่ะ อากาศเย็นแต่ว่าเป็นอากาศดี ดี มา มานั่งตากแดดกับเอ้ย Tutaphafan จักหน่อยเนาะค่ะจัก สามถึงห้า นาทีเด้อ แบบนี้แล้วบ่ค่ะ เบิ่งเบิ่งดอกไม้ซะก่อนเด้อ พูดเหลือว่าเราเว้าหลายก็มาเบิ่งอันดอกไม้เอ้ยเน็บมันเหรอเอ้า นี่ นั่งตากแดดกับพี่ดอกไม้บานเด้อ บานเวอร์ปกเซิ่งอยู่เพิ่นว่า มาค่ะรับตานำน้อยนึง แล้วก็บ่ต้องเว้านิดนึงเนาะจ้ะเนาะ อืม กล้องก็เบี้ยวซ้ำค่ะ อะ มีแฮงมีแฮงจ้ะแดดก็ออกกำลังดีดี อันนี้ก็แบบสไตล์เอื้อย Tutaphafan ค่ะ พามานั่งตากแดดเด้อ อยู่นำสวนหลังเฮือนนี่ค่ะ ฟังพี่นกร้องเพลงให้ฟัง เอาบัดนี้ก็เซาบ่เนาะค่ะเนาะมันน่ะหึงโพดเนาะบัดนี้เอื้อยก็น่ะไปเฮ็ดอย่างอื่นค่ะ เอากะเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า พานั่งตากแดดแล้วเด้อ